สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชมไลฟ์สัญจรอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้ Koolteg live สัญจรของเราเดินทางมาถึง EP ที่ 6 แล้วนะคะ มีใครเข้ามาชมไลฟ์สดหรือยัง ตอนนี้รีบๆเข้ามานะคะ ไลฟ์สัญจร 5 EP ที่ผ่านมาหรือ 2 EP สุดท้ายที่เราไปมาเนี่ย เราพาคุณลูกค้าทุกๆท่าน ไปกันที่ต่างจังหวัดแล้ว และครั้งนี้เรากลับกันมาที่กทมอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่กรุงเทพนะคะ ที่ทักเข้ามาแล้วบอกว่า อยู่ต่างจังหวัดค่ะไม่ได้ร่วมกิจกรรมเลย เมื่อไหร่จะเข้ามากทมวันนี้เราพาทุกท่านนะคะ มาถึงที่นี่กันแล้วที่กทม และวันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ด้านหลังนี้เลย ร้านขุมทองสุวรรณภูมินะคะ ใครเคยผ่านไปผ่านมาแถวนี้หรือเปล่าคะวันนี้เรามาอยู่กันเอาดอเลยนะคะ ข้างนอกเลย และทุกท่านที่จะมาที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านนะคะ เข้าไปดู กิจกรรม เข้าไปดูภายในว่ามีสินค้าวัสดุก่อสร้างอะไรบ้างนะคะ และเราจะไปดูกันว่า เจ้าของร้านหรือเฮียหมูของเราเนี่ยจะมีอะไรมาบอกคุณลูกค้าทุกท่านวันนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเฮียหมู
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
วันนี้แพนพาลูกเพจชาว Koolteg เฟซบุ๊กของเรานะคะเข้ามาที่ร้านขุมทองสุวรรณภูมิมาหาเฮียหมูที่นี่
ครับ
ว่าลูกเพจเนี่ยค่ะมีความสนใจที่อยากจะเข้ามาดูด้านในว่าที่นี่ค่ะเฮียหมูมีสินค้าอะไรให้ทุกคนมาเยี่ยมชมที่นี่บ้างคะ
ครับสินค้าเราส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับบ้านทั้งหมดครับ
เกี่ยวกับบ้านค่ะ
ที่เกี่ยวกับบ้านทั้งหมดครับตั้งแต่ ใต้ดินอย่างเสาเข็มฐานรากไปจนกระทั่งถึงหลังคาบ้านครับถึงบนดินเลยครับ
หลังคาบ้านเลยเอา ครบวงจรอีกแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
บอกเลยว่า Koolteg ของเรานะคะ Koolteg live สัญจรของเราพาทุกท่านมาแต่ร้านค้าคุณภาพนะคะ มีสินค้าที่ครบวงจรใครที่เข้ามานะคะ รับรองว่าคุณจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอน และเฮียหมูคะสำหรับคนที่เขาจะเข้ามาที่เนี่ยมาซื้อสินค้าตรงนี้ค่ะเขาเดินทางมาได้ยังไงบ้างคะ
ครับ อ๋อเดินทางสะดวกครับเพราะของเรา อยู่ใกล้กับทางขึ้นลง ทางด่วนมอเตอร์เวย์
อ๋อทางด่วนมอเตอร์เวย์
ครับ
ตรงนี้
หลักกิโลเมตรที่ 21ถ้าใช้ระบบทางด่วนมอเตอร์เวย์ก็
หลัก
ออกที่หลักกิโลเมตรที่ 21 ตรงบริเวณนี้ก็จะมี
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกับโรงงานแคลิบอยเพราะฉะนั้นจะมีป้ายโฆษณาของแคลิบอยอยู่
อ๋อมีป้ายโฆษณาของแคลรี่บอยอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าขับผ่านมาเห็นจะเห็นเลยป้ายขุมทองสุวรรณภูมิใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะชัดเจนเลยนะสำหรับใครที่ผ่านเข้าไปเข้ามานะคะฟังเฮียหมูเมื่อกี้นะคะเราเข้ามากันได้ง่ายๆเลยติดถนนใหญ่ตรงนี้เลยนะคะ
ครับ ใกล้ๆกันออกมา ใช่ครับ
คุณเฮียหมูคะตอนนี้ค่ะเริ่มมีคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดแล้วนะคะตอนนี้มีเยอะแยะมากมายเลยอยากทราบว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรดีๆหรือเปล่าคะสำหรับที่ร้านนี่
ครับ อ๋อโปรโมชั่นมีทุกวันทุกเวลาเพราะว่าราคาเรา
<laughs> โอ้โหมีทุกวันทุกเวลา
ครับราคาเราเป็นราคาที่ เราพูดต้องบอกว่าอย่างนี้เป็นราคาเดียว
มีราคาเดียว
ผู้รับเหมา ทาง owner เจ้าของบ้าน
ค่ะ
ผู้ใช้ได้ราคาเดียวกัน
ได้ราคาเดียวกันไม่ว่าคุณจะมา
ครับบางคนบอกว่าเอ้ยขอเป็นราคาผู้รับเหมาได้ไหม ราคาผู้รับเหมาทุกคน
บอกเลยว่าที่นี่ลูกค้าฐานเดียวกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นราคาผู้รับเหมาราคาลูกค้าสัญจรหรือว่าจะเป็นราคาคุณซื้อเล็กซื้อน้อยซื้อใหญ่เท่าไหร่เราให้ราคาคุณเป็นราคาเดียวหมดเลย
ราคาเดียวหมดเลย
ราคาเดียวหมดเลย
ครับ เราขายผู้รับเหมาเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ได้รอให้ผู้รับเหมาหรือว่าคุณลูกค้าต้องมาต่อรองราคา
นะ
เพราะว่าเวลาที่เราแจ้งราคาเป็น
เรามีมาตรฐาน เดียวกันมาตรฐานเป็นหนึ่ง สำหรับใครที่สนใจนะคะผู้รับเหมานะแจ้งเลยว่าผู้รับเหมาที่ไหนสนใจเฮียหมูบอกเชิญเข้ามาตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
ถ้าเกิดว่าวันนี้เรามาไลฟ์สัญจรลูกค้าออนไลน์ของเราค่ะตรงนี้ร้านขุมทองสุวรรณภูมิของเราเนี่ยมีเพจออนไลน์อะไรบ้างคะให้เข้าไปเยี่ยมชมค่ะ
ครับก็ ช่องทางก็จะเป็น LINE แอดเนาะ
LINE แอด
LINE แอดครับก็ @ ขุมทองเป็นภาษาอังกฤษนะครับครับ at sign แล้ว
@ ขุมทองภาษาอังกฤษ
ครับก็คือ @ แล้วก็ KHUM
KHUM
THONG
THONG ขุมทองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ครับขุมทอง ครับผม
หรือว่าและ
แล้วก็ถ้าเป็น Facebook ก็
มี Facebook ด้วย
เจอบริษัทขุมทองสุวรรณภูมิจำกัดได้เลยเป็นภาษาไทย
บริษัทขุมทองสุวรรณภูมิจำกัดภาษาไทย
ครับ
และถ้าเป็นเบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทรติดต่อก็ 02 360
02 360
7634ถึง5
7634ถึง 5 สำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะคะเราจะมี
ถึง 5 ครับ
เด้งขึ้นมาบนหน้าจอตรงนี้ลูกค้าจดได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะโทรเข้ามาสอบถามเข้าไปเยี่ยมชมใน Facebook หรือ Line แอดของเราก็สามารถทักเข้ามาสอบถามที่นี่กันได้นะคะ
ครับ
โอเคค่ะเฮียหมูวันนี้ Koolteg live สัญจรเราต้องขอเข้าไปเยี่ยมชมข้างในร้านได้ไหมคะ
ครับยินดีครับเชิญครับ
<laughs> สำหรับลูกเพจนะคะที่เข้ามาตอนนี้นะคะรีบๆเข้ามาเดี๋ยวแต่จะพาเข้าไปเยี่ยมชมในร้านว่าเฮียหมูเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างนะคะแล้ววันนี้เดี๋ยวแต่ขอเข้าไปเลยได้ไหมคะ
ครับยินดีครับเชิญครับเดี๋ยวไปด้วยกัน
โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้เราขอ สวัสดีคุณเฮียหมูก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะที่ให้เกียรติกับ Koolteg เข้ามาได้ร่วมวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีครับครับผม
ขอบคุณค่ะเฮียหมูค่ะและตรงนี้นะคะเรามาอยู่ด้านข้างร้านนะคะของขุมทองสุวรรณภูมิบอกเลยว่าด้านหลังคลังสินค้าตรงนี้เรามีสินค้านะคะผลิตภัณฑ์มากมายสำหรับวัตถุก่อสร้างของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นหลังคาปูนอิฐหินดินทรายเรามีบริการลูกค้าทุกๆท่านอยู่ที่นี่นะคะด้านหลังบอกเลยว่ากว้างใหญ่โตมากเลยนะคะลองดูบรรยากาศรอบๆร้านได้เลยค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาแผ่นสะท้อนความร้อนของเรานะคะสกายคูเป็นแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์แท้ 100% ที่สะท้อนความร้อนได้สูงถึง 97% และยังป้องกันการซึมผ่านของน้ำได้ดีมากและตัวนี้บอกไว้เลยว่าป้องกันความชื้นได้ดีมากๆเหมาะสำหรับคนที่มีฟาร์มนะคะหรือโรงเรือนเพาะชำต่างๆที่ขุมทองสุวรรณภูมิเราก็มีให้บริการเช่นเดียวค่ะ ตรงนี้เรามีให้บริการถึง2ขนาดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาด75 ตารางเมตรแล้วก็ 25 ตารางเมตรตรงนี้นะคะใครสนใจเข้ามาที่นี่ได้เลยค่ะ และนี่ค่ะ Koolteg Seal ของเรานะคะแผ่นปิดรอยต่อแผ่นปิดรอยต่อครอบใต้หลังคาของเราตัวนี้เป็นยานกันซึมสำหรับหน้าฝนตรงนี้บ้านใครนะคะหลังคารั่วซึมแนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะบอกเลยว่าเขาปิดรอยต่อ กันน้ำกันฝนกัน UV ได้ดีมากๆแล้วก็ยังทาสีทับได้นะคะสำหรับใครที่กลัวว่าหลังคาตัวเองจะไม่สวยนะตรงนี้เราซ่อมแซมได้ป้องกันน้ำรั่วเข้าบ้านได้นะคะใครที่มีปัญหาตรงนี้รีบเข้ามาที่นี่นะคะมาจับจ่ายซื้อขายกันได้ที่นี่เลย